หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทสามารถรักษาทางกายภาพบำบัดได้หรือไม่ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ มีการรักษาหลักอยู่ 2 วิธีค่ะ 1 คือวิธีการผ่าตัด มักจะใช้กับผู้ป่วยในรายที่มีความรุนแรงของตัวโรคค่อนข้างมาก หรือรักษาในรูปแบบกายภาพบำบัดหลายวิธีแล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้น ซึ่งแพทย์ก็จะทำการพิจารณาให้ทำการผ่าตัดนะคะ 2. การรักษาโดยการไม่ผ่าตัด นั่นก็คือการทำกายภาพบำบัดค่ะจำเป็นที่จะต้องทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะช่วยให้อาการปวด อาการชาร้าวต่างๆ ค่อยๆดีขึ้น รวมไปถึงนะคะ คนไข้ต้องมีการออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างกลุ่มกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรง และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต หรือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่อาจจะทำให้เกิดโรคซ้ำได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือมีอาการปวดหลังเรื้อรัง อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ รีบปรึกษาการทำกายภาพบำบัดกับเราได้ที่ทรัสมีและทรัสมีพลัสคลินิกทุกสาขาเลยนะคะ